ไปวัดกัน ใกล้ถึงแล้ว ถึงวัดแล้ว โอ้โห นี่ไง เนี่ยเขา วัดคลองขวาง
มุ่งหน้าทางตะวันออกเฉียงใต้
น่าจะข้างๆนู่นแหละนั่นน่ะน้ำตก
อ๋อ ถึงแล้วทุกคน ไปหาที่ทำบุญ
น่าจะไหว้พระตรงนั้นละมั้ง
นู่นเหรอ โอ้อันนี้โบสถ์เหรอ
นั่นแหละน่าจะสวยเนาะ
เอออ๋อเขาไม่ให้เข้านี่
ใช่ก็ไม่ให้เข้า
อ้าว
โทรศัพท์
อะไรอ่ะ
อ๋อ ว่าคนมาถ่ายรูปกันเยอะอยู่นะว่าไป
โอ้ยมีน้ำตกด้วย
อือหือ มันก็มี ก็ขี่รถมาประมาณ50 นาที เอาข้ามจังหวัดก็มันนนทบุรี ใช่
โอ้โห สวยมากทุกคนดู
สวยอะแม่น้านอนเขาเหรอ
ร่มรื่นมาก
เออ
ว้าว
ใช่ <laughs> คือ
นั่งดู
ก็มีเห็นมีถ่ายรูปกันแล้วก็มีพระมาถ่ายรูป ก็ลงรูปเที่ยวถึงเที่ยวไปตรงนั้น อืม
สวยมาก อุทยานสวนน้ำตกป่าหิมพานต์
อยู่น่าจะถึงจะ ไปถึง ไปไม่ถึง
เป็นอะ
ลาเต้แล้วก็นมชมพูนะคะ
ไอเด็กส้ม
3,500แม่
น่ารักจังเลยเนี่ย เดี๋ยวเราไปต่อข้างบนกัน ว้าว โบสถ์อันร่มรื่น เสร็จแล้ว บริจาคตู้กัน ขอให้ผลบุญนี้ส่งผลถึงคนดูด้วยเถิดสาธุ เสร็จแล้วทุกคน
อีกหน่อย
เดี๋ยวเราไปปิดแผ่นทองที่เหลือกัน เสร็จแล้วทุกคน สวยมากเลยอ่ะ มุมเนี้ย เธอว่านกเอี้ยงพูดได้ปะ อุ้ยอุ้ยดูดู เอี้ยง นกเอี้ยงมาเลี้ยงควายเฒ่าควายกินข้าวนกเอี้ยงหัวโตใช่ปะ
เลี้ยงมึงอะ
ไปแล้วไปแล้ว ตอนนี้เราทำบุญเสร็จแล้วเดี๋ยวไปหาอะไรกินดีกว่า นั่นแหละ เดี๋ยวเรือ อุ้ยคนเต็มเลย
อ้าวสวัสดีจ้า
โอ้
ร้านนู้นก็คิดตังค์เลย องค์
อืม
ของวัดด้วยนะ
อิ่มแล้วกลับบ้าน